วันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ตำบลเหล่าโพนค้อ
นายสิทธิชัย ธนคำดี
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วน
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าโพนค้อ ประธานมอบผ้าห่มตามโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยหนาว ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนื่องจากประชาชนในตำบลเหล่าโพนค้อส่วนใหญ่ มีอาชีพเกษตรกรรม มีผู้สูงอายุและเด็กจำนวนมาก ประชากรมีรายได้น้อย ในฤดูหนาวจะมีมวลอากาศเย็นปกคลุมประเทศไทย ทำให้มีอากาศหนาวเย็น ประกอบกับจังหวัดสกลนคร มีภาวะอากาศที่หนาวเย็น มีอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียส ติดต่อกันเกิน สาม วัน ในช่วงเวลาที่ผ่านมา และจังหวัดสกลนครได้ประกาศภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินภัยหนาวแล้ว เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ องค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าโพนค้อ จึงได้พิจารณาดำเนินการช่วยเหลือ ผู้ที่ประสบภัยหนาว ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยจัดสรรงบประมาณจำนวน เก้าหมื่นเก้าพัน บาท เพื่อจัดซื้อผ้าห่มจำนวน ห้าร้อยห้าสิบ ผืน แจกจ่ายให้กับประชาชน เพื่อแก้ไขปัญหาเบื้องต้น ณ ห้องประชุมสภา
คือ
องค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าโพนค้อ
ไม่ใช่เฉพาะภัยหนาวนะครับ หลาย ๆเรื่อง
โดยมีตัวแทนของหมู่บ้านต่างๆ
นะครับ
ทั้ง สิบเอ็ด หมู่บ้าน เข้ารับมอบผ้าห่มจำนวน หนึ่งร้อยสิบ คน